สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะไปตลาดพลู เราจะไปหาของกิน
ข้าวหมูแดงอะไรพวกเนี้ยอยากกิน
อุ๊ย ไปตามรอยหลานม่า
เอออยากกินกุยช่ายตลาดพลู บอกดังนะจ๊ะ
โจ๊กอาม่าเหรอ
ของหนูเอาไม่เอากระเพาะ
ไม่เอากระเพาะแต่เอาไส้
เอาเอาค่ะ
โอเคมีหนึ่งโต๊ะ มีไก่ด้วย ไก่ชน ไม่รู้หมูมั่ว อ้าว อ๋อมีไชโปแล้วก็มีปาท่องโก๋นั่นอะ
ใช่ เออ
เดี๋ยวชิมก่อนแล้วกัน โจ๊กมีแบบปาท่องโก๋อยู่ข้างบน เดี๋ยวชิมแบบไม่ปรุงอะไรเลย ไข่หมู แต่ไม่ใส่ผักไม่ชอบกินขิง จะได้กินกี่โมงอ่ะเนี่ย
มันใช่ที่เดียวกันปะ
เฮ้ยอร่อยมาก ดีกินของเรา เจาะไข่แดง อืม เฮ้ยไก่
ใครจะมาแย่งกิน อืม อร่อยข้าวหอมหอม อืม เข้มข้นมากแหละ ชิมหมูก่อน อืม อร่อยหมูเขาปรุงมาแล้ว ก็ใส่อันนี้อะไรซีอิ๊วปะ
ซีอิ๊ว
อืม
อุ้ยไก่ตีกันแล้ว
อุ้ยอย่ามาชนกันแถวนี้ ไปออกก่อน อืม
ใส่พริกไทยก่อน สำลักพริกไทย ไส้แบบนิ่มมาก ไส้
ปลาท่องโกะเขายุ่ยๆเลย กินกับไชโปก็รสชาติแปลกๆอ่ะไม่คุ้นเลย
อิ่มมาก เนาะ อะไรอ่ะ
สูตรดั้งเดิมด้วยนะ ไม่ใช่ในตำนานบอก
ค่ะอร่อยจ้ะที่ลูกค้าเซตอย่างเงี้ยสี่สิบบาทมีเก้าคำนะคะ ที่นี่เราใช้ข้าวสารมาโม่นะลูกนะ เอาอะไรบ้างคะ มีมันแก้ว แล้วก็มีหน่อไม้อยู่สองลูก ถ้าถ้าอันนี้หน่อไม้กล่องเล็กเนี่ยสี่สิบบาท เท่ากับสองกล่องนี้นะคะร้อยยี่สิบใส่แยกหรือรวมคะ
รวมค่ะ
ขนมจีบเหรอลูก ขนมจีบขนมเทียน
เอาขนมจีบค่ะ
จ้ะ
ร้อยเก้าสิบนะคะทั้งหมด
ค่ะ
อันนี้เดี๋ยวหนูซื้อแล้วหนูฝากไว้ตรงนี้ก่อนได้ไหมคะเดี๋ยวหนูจะไปเดินแถวนี้จะไปเดิน
ได้ได้เลย หนูตามสบายเลยลูก เดี๋ยวป้าใส่ไว้ในหลังให้นะลูก
ปกติขายกี่โมงคะ
คือคือทานโทษนะคะเจ็ดโมงป้าก็เปิดแล้วลูก
ขายถึงกี่โมงคะ
คือคือจนกว่าของจะหมดจะโทรมาสั่ง
ป้า ไว้ให้
ใช่แล้วป้าก็จะทำไว้ให้
โทรมาสั่งไว้ก่อนได้นะคะ
เก็บไว้ให้หนูจะ
ความแบบบ้านโบราณอะ
สตรอเบอรี่ก็มี
นี่ก็กุยช่าย อันไหนอร่อยอะกุยช่ายเต็มไปหมดอะยังไง
แต่กับพิเศษไปก็ได้
เอาหมูแดงหมูกรอบหนึ่งค่ะ มันเป็นข้าวอะค่ะข้าวหน้าหมูแดงหมูกรอบ
ราดราดข้าวใช่ไหมคะ
ราดข้าวเลย หนึ่ง
เรียงไข่
เอาหมดทุกอย่างค่ะ
ค่ะรวมไข่
พี่มากินร้านนี้บ่อยไหมบ่อยมาก
ห้าสิบห้า
คนแถวนี้
อ๋อพี่แล้วไอ้ที่เขาถ่ายหนังเรื่องอาม่า
มาแบบไม่มีข้อมูลอะ
อ๋อจะมาตามรอยเนี่ย
มาตามรอย
ใช่รอย
ซึ่งซึ่งนานอะ
นั่งรถไฟไปต่อมหาชัยเลย
ที่เอารถไฟ
นี่ไงรถไฟ
เฮ้ยอร่อย
อร่อยนะ เป็นไง
น้ำราดคือแบบ มีความบาร์บีคิวอะ
เดี๋ยวหนูโทรหาคนอื่นโทรกลับมาให้มึงนี่นะ
หอมหอม หวานหวาน อร่อยอะ หมูกรอบกรอบ
บอกแม่มึงค่ะ โทรไป โทรไปแล้วค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนโทรถามโอ้ยหนูลืมบอกว่าหนูไม่เอาน้ำเยอะ
อร่อย
อันนี้ตอนแหละ
ไม่รู้อะ ดำดำซอสสีหวาน
พอไอ้แฮกมันยังกินข้าวอยู่เลยเนี่ยพี่จะให้ข้าว อ๋อเออได้ได้พี่จะได้มานั่งกินข้าวไม่ใช่รอเอกสารลูกค้าไง
ห้าสิบห้าบาทเองเฮ้ยของที่นี่ราคาไม่แพงแถวนี้ อาหารอร่อยราคาไม่แพง ทุกคนเขารู้อยู่แล้วแหละมีแค่เราสองคนในประเทศนี้ เราต้องข้ามไปตรงนี้อ่ะ อืม
อืมข้ามทางรถไฟ
เออ เฮ้ยคุณไทยทอดคุณไทยทอดยังไง
เอาห้าชิ้นค่ะ ห้าชิ้นสี่สิบบาท กุ้ยช่ายเจนก เจนกเขาขายกุ้ยช่าย
ขนมถ้วยเขาบอกขนมถ้วยอร่อยเลย
เอาไหมล่ะ
ยังแตะไม่ได้เลยมันร้อน
งั้นเดี๋ยวกลับมาค่ะ
ได้ค่ะ
อุ้ย สถานีรถไฟอยู่ตรงนี้นะคะ
วัดเลย
เราวัดเลยที่พนัสที่อะไรอย่างงี้
อร่อย อร่อยหอม แป้งกรอบไม่อมน้ำมันด้วย
หืม อร่อยมาก เขาปรุงกุยช่ายอร่อยมากเลย
น้ำเปล่าค่ะ โอเค เห็นเขียนป้ายน้ำทิพย์ฉันก็นึกว่าเป็นร้านขายของชำ แต่จริงๆไม่ใช่จ้ะร้านขายอาหารจ้ะ
ทำไมน้ำอะไรเหนียวเหนียว
เราก็เดินผ่านทีเขาก็รดน้ำต้นไม้อยู่ พูดภาษา
ตามหนังมากอะ
ตั้งดังมากค่ะแต่มาช้าไปหน่อย
มันนานแล้วก็สองปีแล้ว
ใช่
บ้านที่อาม่าอยู่อะเหรอคะไม่ใช่อยู่ตรงนี้
ไม่ใช่ เพื่อให้เห็นตลาด
นี่บ้านเพื่อน
อ๋อ
อ๋อบ้านเพื่อนอาม่า
เป็นมะเร็ง
แกเป็นมะเร็งอันนี้บ้านเพื่อนอาม่านะคะเพราะบ้านอาม่าไม่ได้อยู่ตรงนี้ แต่เดี๋ยวเราจะมากินก๋วยเตี๋ยวไก่หน้าร้านอาซิเมกนะคะ ก็คือร้านก๋วยเตี๋ยวไก่ของพี่เขาเองค่ะ พี่คนนี้ค่ะ เอาเส้นเล็กค่ะ ทานนี่ หนึ่งค่ะ
แบ่งกัน
แบ่งกัน
กินมาสามร้านแล้ว
กินกินทุกร้านตลาด
ร้านไหนอร่อยสุดคะร้านก๋วยเตี๋ยวไก่นี่แหละเนาะเออจะเป็นร้านไหนได้ไงล่ะ
จริงๆอันนี้เราอยู่แล้วตะเวนกินทั่ว
โอ้โห
ทุกคนแถวนี้ของกินอุดมสมบูรณ์มากอะ
จริง
เขาก็ ดีนานนะหนังเนี่ยสองปี
นานแล้วค่ะ ทุกคนบอกหมดเลย นานแล้ว ห่าง อู้ ไปได้ อันนี้ดูแบบ อุ้ย ระวังเสา ทุกคนรู้เลย
ทุกคนแบบ ทุกคน กำลังใจดีมาก
ขอบคุณค่ะ เราใส่พริกนิดเดียวเนาะ
เออ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะพี่
ที่เขาผัก อืมมะระขมแต่กินกับก๋วยเตี๋ยวไก่คือเข้ากันมาก อร่อยน้ำซุปเข้มข้นเลยนะ
ใส่พริกนิดเดียวเอง
อันนี้เป็นอะไรหัวละพา เป๊ปซี่
แบบคลาสสิก
สดชื่นใช่
เมื่อกี้บนอิ่มอ่ะ ยอม ที่นี่กุยช่ายขึ้นยืดจริง ทุกคนคืออิ่มมากไม่ไหวแล้วอะ เท่าไหร่คะ ถูกมาก โอ้โหสามสิบห้า
ห้าบาท
แล้วพี่เขาหยิบผักให้เยอะมากเลยกินผักไปนิดเดียวเอง
ใช่
ตรงนั้นเป็นฉากที่นี่ อาม่ากับ หลานเดินมาอย่างงี้ มาฝากเงินให้หน่อย
แล้วก็เก็บให้อยู่นี่แหละ รีบๆเดินเร็วๆ
นี่นกเขา
แล้วนกเราอะอยู่ไหน
นกเราก็อยู่ในตัวเนี่ยแหละนกตลอดอะ
พี่ก็มาแล้ว พี่เอากี่กล่อง
กล่องหนึ่งก็ได้ค่ะ
ก็หนึ่งก็ได้ แบ่งกันละกันเนาะ
<laughs> บ้าจ่างเปล่า
จะมีเครื่องเจ็ดอย่างค่ะ ไม่มีเผือกอันนี้เจ็ดอย่างด้วยแล้วก็เพิ่มถั่วป่นอีกชิ้นหนึ่ง
เอาอย่างละหนึ่งไหม
อ่า
ทำเองค่ะเลยคิดราคาเท่ากัน ไม่ได้คิดค่าใช้จ่าย
ขอบคุณค่ะ เผื่อพี่เขาเปิดวันอาทิตย์
พี่เขาขายกุ้ยช่ายด้วย
ใช่ปกติพี่ขายจันทร์ถึงเสาร์
ร้านนี้คุณป้าพูดเพราะเพราะ นี่คือเขาเป็นตลาดที่เขาจะตั้งใหม่เออเสียงก็สู้กับมอไซค์ไปเลย <laughs> ตลาดพลูนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ทุกคน ก็พื้นก็จะเป็นสีเขียว เอาอะไรอ่ะเอาไส้หวานไส้ขี้เค็ม เลขอะไร
เก้าสิบเจ็ด
เลยหลายคิวอ่ะ
เราเจ็ดสิบเก้านี่เก้าสิบเอ็ด
อืม เฮ้ยแต่กุ้ยช่ายเขาน่ากินนะ
โอ้อร่อยค่ะ
มันดูมันวาว
นี่น้องอย่าเลือกเอาไส้อันนี้นะเอารวมนะ
เอารวมเหรอ
เอากี่ชุดดีคะ
หนึ่งค่ะ
เก้าสิบค่ะ จากเบอร์โทรค่ะ
ที่ตลาดพลูนะคะอาม่าทำทุกอาชีพ
ใครจะมาซื้ออาหาร ผักอะไรก็มีขาย โป้งเหน่ง
โหเอ้ยโหใหญ่มากบ้าบินวะ ชิมมะ ร้อนเหรอเดี๋ยวค่อยชิมนะงั้น ซื้อกลับบ้าน เอาสองถุงค่ะ
ได้ค่ะ ถุงละหกสิบ
กระเพาะปลา เจ๊เอง
แล้ว อันนี้อะไรนะขนมเบื้องเออใช่
อืมอร่อย ไส้บางกรอบหอมหอม
จะบอก
อืม
เราจะชิมบ้าบินนะคะ อืม อืม ไม่มั่นใจลองอีกที ลองไหม เหมือนกัน
ไม่มั่นใจ
ลองอีกที
อืม อืม อืม
มะพร้าวมันก็แบบไม่อ่อนมาก แป้งมันก็ ไม่นิ่มมาก แล้วก็ไม่แข็ง ขนมเบื้องนะคะ เจ้าดัง หืม ก็แล้วแต่คนชอบเนาะ ไอ้มะพร้าวขาวๆตรงเนี้ย มันทำให้หวานมากเลย ก็อร่อยดี ไส้เค็ม อืม ไส้เค็มอร่อย ไส้เค็มไม่เค็มเลย แล้วมันก็มีมะพร้าว มะพร้าวแก้วอีก มันก็เลยไม่เค็มเลย แต่หอม อืม ก็วันนี้เราก็กลับบ้านกันก่อนนะคะ
ใช่ค่ะทุกคน วันนี้เรากินฉ่ำหนักใจมาก
ใช่ คือของมาฉ่ำมาก
ก็ฝากทุกคนกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ บาย